เอ้า รถประธานทำไรมาทำไมเนี่ย
นู่นมีคันจอดอยู่ข้างหน้า
รถประธานมาทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว เราต้องกลับรถกันแป๊บนึงถือกันนี้
กลับทำไม
เอาเครื่องมือ
เอาคือพ่อถอยเขามาโหลด รถเยอะมากเลยร้านช่างเนี่ย คันนั้นทำอะไรอ่ะ โอ้ย ร้านขายอะไรก็อยู่ข้างหน้าร้าน เตด้วย โอ้ย รถเราจะเสร็จยังเนี่ย เสร็จไหม จะเช็ค
ใกล้จะเสร็จแล้ว ยัง โอ้รถอะไรมาจากไหนเนี่ยรถทำไร เราออกแล้วครับ มีปัญหามากนักเราออกเลย นี่เห็นบอ จังเลยบัดนี้ เราไอ้นั้นให้ผมยัง เอ้ยเหลือแต่เจียใช่ไหม ฮะ ต้องยกดำขึ้น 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 นี่ก็ดำถุยแล้ว ยาวไป
ที่ว่าเห็นกับรถช่วยไปเสียบ่อยไหม
ไปเอาหวานในถังสองสามขวดไปเอาไว้เดินไปเอา ยังสปอนเซอร์ก็มีไอ้ นั่นก็มีนมของเจ๊จ๋าเด้อนมอ่ะ ได้ไหมช่าง
ใส่ได้
ฮะ
ใส่ได้
ยากไหม
สวัสดีครับช่างเดียวครับสวัสดีครับ
ยิ้มหวานมาแต่ไกลเลย
อ๋อใกล้ๆข้ออ่อนได้ใส่ให้มันไหม
มันมีอยู่ชุด มีชุดนี้ไม่ต้องใส่
อ๋อ
นี่นี่ไม่ต้องใส่มันดิ้นน้องแน่งน้องแน่งของมันอยู่แล้ว
พอดีเมื่อวาน
เห็นนะ
เมื่อวานผมไปไอ
เห็นนะไม่จำเป็นต้องใส่
กินเบียร์กับมันเอ้ยไม่ใช่กินน้ำชากับมันเมื่อวานก็เลยบอกว่าเอ้า ข้ออ่อนเขาไม่ได้ใส่ให้ผมบ่ช่าง ก็เลยบอกว่าไม่รู้แล้วกูสิไปหูกับมึงดิ
มันมีชุดนั้นไม่ต้องใส่
เสร็จแล้วใช่ไหมนี่
ครับจะออกแล้วครับ
จัดการเลย
คันนี้ต้องออก
จัดการให้เสร็จวันนี้เลยเอาผมรอเอาช่างจริงๆช่าง
ครับ
ผมรอ
ครับครับ
ยังไงเสียเวลาแล้วคือจอดผมเอาไอ้ตัวนั้นดีกว่านี่ไม่ต้องเชื่อมหรอก
ไหน
เนี่ย
ตัวไหน
รอ ทำตัวนั้นให้ผมเลย
ไหนครับ
ตัวนั้นแหละ ผมรอเลยวันนี้มันเสียเวลาแล้ว
ไม่ได้เอารถออกวิ่งเหรอครับ
ไหนๆมันก็ผมจะทำให้มันเสร็จวันนี้วันเดียวเลย ไหนๆมันมันจอดทั้งวันแล้วก็ให้ช่างทำให้มันเสร็จเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลา ไปที่บ้านผมเดี๋ยวไว้ มันมีหลายคันอยู่
กลัวเสียต้มไก่วะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
โอ
คือ
้
ผมอยากฟังเสียงเอาพูดง่ายๆตรงๆเลยเอา
โอเคจัดให้ครับผม
ไม่อ้อมค้อม เดี๋ยวผมจะส่งสั่งอะไรมาให้มาส่งที่นี่เลย โอ้ยกว่าจะทำฝาทงฝาท้ายอะไรก็เสร็จพอดีแหละ
ครับครับเสร็จอยู่ครับเสร็จอยู่ครับช่างเหี่ยวครับ
นี่กว่าจะนู่นนี่นั่นอีก เราก็เอาให้มันเสร็จเลย ดีกว่า มีรถประธานร่ำไรฮัลโหล นี่ก็ เอาครีมล็อกใครมา มาเก็บไว้นี่ระวังลืมนะเนี่ย ครีมล็อกใครมา เดี๋ยวรถผมเอาไป เป็นไรรั่ววะ
กระบางเฉียว
ฉีกออกเลยนะ รถนี้เหมือนเคยเห็นนะรถเนี่ย จริงๆนะ
อ่าเมื่อเมื่อวานก็มาวันนี้ก็
ไม่ผมเคยเห็นอยู่ไหน
เขาก็วิ่งอยู่แถวนี้แหละ
เออรถเขาก็วิ่งนั่นแหละรถเขาคงไม่ได้เดินหรอก
โอ้โห นู่น
ไม่
เอาดิครับเจ๊จ๋าเอาดิ
เหมือนทีมงานที่ว่าไปบ้านผมเลยนะเนี่ย
สมหวังเหรอ นู่นนู่นนู่น
นั่น
นู่นนู่น
โอ้ทีมงานนี่เองที่เข้าไปลุยบ้านป๋าสวัสดีครับ โอ้ นึกว่าแต่ใคร วันนั้นไปบุกบ้านผมกี่คันนะวันนั้นสี่คันหรือเปล่า ไปบุกร้านผมสี่คันครับ
ไหนนี่ตรงนั้น
โลกมันกลมก็ได้เจอกันอีกแล้ว เอาทำไมมาคันเดียวล่ะป๋า
บ่พวกนี้ข้ามไปวันนี้
อ๋อ นี่ครับสแตนเลสทั้งนั้นเลยพื้นเลส รถวิ่งผลไม้ครับ โอ้ดูท่อเสียไหม ว้าว เอ้ยอย่างเท่อะ เอส สองครับ สองปลาย นี่รายกาดรายกาด สิบสองล้อครับสามหกศูนย์ เออ ทำสามปลายก็ได้นะ แต่มันไม่ได้หุ้มมันจะไม่ปาด มันไม่ได้หุ้ม เออใส่โซ่ไว้เปิดฝาท้ายอย่างงี้เปล่าวะ ของผมเหลือเชื่อมเหมือนกันเลยป๋าเอ้ย รถรถขนน้ำมันต้องเชื่อม เดี๋ยวเจียเจีย เมื่อวานเจียยังไม่เสร็จ ไฟดันมาดับอีก เอารถเก็ตตัดตัวนี้ออกด้วยเด้อ เนี่ยข้างหลังเนี่ย ไหนไอเอ็มไปไหนเมื่อกี้วะ ฮะ นี่ก็จะประกอบตัวนี้แล้ว
กลัวตัวเองมาถ่าย
ทำไม
แกกลัวตัวเองมาถ่าย
ไหนมันไปไหน
ไม่รู้อยู่ข้างล่าง
นี่ก็ ไอ้เหล็กนี้ตัดออกไหมนี่ ใส่ละซาง เหล็กนั้นตัดออกไหม หางนะ เออ หลบหลบมุมให้หน่อยเด้อ
ยามนมน
มนมนอ่ะ ตัดออกให้หน่อย
รู้จักไหมมนมนอ่ะพี่
บอหูจัก อู้เสียดายเนาะ เจาะแล้ววะนี่ของใครนี่
ของรถดำ
ฮะ
รถดำ
รถดำหน่อย
น้ำครับเย็นเย็น
คันเขียว
น่าจะเจาะตรงนี้เอาอ่ะ
เพื่อนบอกให้จอจังซี่ครับ
อู้เสียดายเสียเลย ถ้าเป็นผมนะผมจะให้เจาะรูนี่ แล้วก็หาเหล็กไอ้นั่นมา ดีกว่า
ทำไมเขาไม่เอา
ไม่ใช่คือไม่อยากให้เจาะทะเบียน
อ๋อ
อันอันนี้ตีหมด
อันนี้เขาตีหมุดมา
นี่จะตีหมดอยู่นี่
ก็จะเจาะทำไมเนี่ยโอ้เสียดายเลยถ้าเป็นผมผมไม่เจาะนะนี่
ไม่รู้เขาสั่ง
เสียทะเบียน ถ้าเป็นผมนี่เจาะใส่กรอบเหมือนเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เจ้าของรถเขาสั่ง
วันนี้ไฟเราจะเต็มสิบสองดวงไหมน้อ ก็รอติดตามชมตอนต่อไปนี่ก็ เกือบเสร็จแต่ก็ยังไม่เสร็จแต่ก็เกือบเสร็จแต่ก็เหมือนยังไม่เสร็จนั่นแหละโอเค ตามนั้น คือ
สรุปก็คือบ่แล้วนั่นล่ะ
สรุปคือว่า ไม่เป็นไรครับ หน้าร้านก็มีรถนู่นนี่นั่นผม เอ่อไม่ได้ว่าใช่เออ เสียเอ็มเอามิชลินเอาไปใส่แล้ว
ไม่ใช่
เง่เหมือนกันครับมันเหมือนกันล้อเล่น เมื่อวานก็พูดหยอดหยอกช่างเก่งนะครับเพราะว่า เอ่อคันสามหกศูนย์ เอ่อเขามาทีหลังที่ว่า อะไรนะเขามาเสร็จ
อ่า
เขาเขามาทีหลังคือได้ก่อนอันนี้ก็คือพูดเล่นเซล
ได้เข้าใจครับ
ช่างเก่งนะครับเราไม่ได้ว่า
ใช่อยากจะใส่ตัวนี้ครับ
ดูช่างเก่งจัดจัดอีกแล้ว
<laughs>
ไม่รู้ว่าถ้อยเสียผมต้องเสร็จวันนี้อันอื่นไว้ทีหลัง
ได้ครับได้ได้วันนี้เสร็จครับ
ตอนนี้ ผมจะเอาคือจอดก็คือให้มันเสร็จเลย ก็คือไม่เป็นไรครับ จะรอทำแค่คันของผมก็ไม่ได้ครับต้องทำคันอื่นด้วยไม่เป็นไรอันนั้นเมื่อวานผมก็แซวเล่นนะครับคลิปก่อนๆนะครับ ผมก็ได้แซวช่างเก่งเล่นว่าเออทำไมไปทำคันอื่นก่อนอย่างงู้นอย่างนี้ แต่บางคน เอฟ ซี บางคนไม่เข้าใจดูดิไปว่าช่างอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เราก็แซวเล่นนะครับ ช่างเก่งเป็นคนขี้เล่นแต่ไม่ค่อยเล่นขี้นะครับ แปว
นิ้วหนึ่งอ่ะป๋า ป๋าจัดเต็ม <laughs> ป๋าบอกวันนี้ได้แน่นอน
เปล่าอะไรอีกแล้วจะเอาอะไรอีก อะไรดิ
เอายางบางคุณ มาเจาะรูแล้วมาห้อยหน้า
เอาเหล็กธรรมดาพอมา
เอาเอาประมาณนี้ไหม
เอาอันนั้นดีกว่าไอ้นี่เล็ก ใช่ไอ้
ต่อยาก
ไอ้นี่มันเล็กพอมันเล็กเสร็จเวลาเวลามัน เวลามันเจาะรูอ่ะมันจะเบี่ยงไปปุ๊บมันก็จะเหลือเหล็กน้อยไงแต่ถ้าอันนั้นมันยังเหลือเยอะกว่า เชื่อมให้แกก็ได้อันไหนที่ไม่ถึงอ่ะเชื่อมต่อให้แกเลย หรือจะเอาอันนี้ใส่เลยเอาให้เพิ่มน้ำหนักรถหน่อยใส่เหล็กค้ำบังฝุ่น
ของไทย
นี่ครับ สั่งได้ทุกรุ่นครับ หนึ่งจุดกง หนึ่งจุดเก้า มีครบหมด เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปแล้วกันโอเคบายบาย สวัสดีครับ